สุขภาพดีต้องมาก่อน
กินกล้วยตอนเช้า
กล้วยน้ำว้า สรรพคุณสุดยอดมากสำหรับคนนอนไม่หลับ
<laughs> อืม
นะ หลายคนอาจจะมองข้าม
ค่ะ
ผลไม้ตัวนี้หรือสมุนไพรสรรพคุณตัวนี้ไป
ค่ะ
นอกจากช่วยนอนไม่หลับแล้วเนี่ยนะเขายังมีความโดดเด่นในเรื่องของช่วยเรื่องมะเร็งลำไส้กรดไหลย้อน
ค่ะ อืม
มะเร็งกระเพาะ โดยเฉพาะคนที่เป็นริดสีดวงทวารนี่สมควรกินเลย แต่มีเทคนิคนะฮะการกินกล้วยเนี่ย
อืม
ต้องกล้วยประมาณนี้หำๆนะอย่าไปกินสุกมากหำๆมีเขียวติดนิดๆอย่างเงี้ยเหมาะมากเลยนะแล้วก็โดยเฉพาะเขามีแคลเซียมสูงสมัยก่อนโบราณเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาจะเอากล้วยให้กินเลยเพราะเขารู้เลยว่าคุณค่าของโปรตีนเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนโบราณเนี่ยดีมาก
ค่ะ
เขารู้เลยว่าคุณค่าของกล้วยเนี่ยมันมีประโยชน์มีโปรตีนกับครบทุกชนิดเลยนะฮะและแคลเซียมสูงมากถ้าหากเราไปนึ่งเนี่ยแคลเซียมจะสูงขึ้นมาอีก
อืม
5-6 เท่าแทนกินแคลเซียมเม็ดเลย
อ๋อ
มีประโยชน์ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาทานกล้วยกันแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะฮะมันมีสรรพคุณแถมอีกเกือบ10 ถึง
โอ
12 อ้ย่างเดี๋ยวผมจะลงไปในรายละเอียดแต่ที่แน่ๆคือคนที่นอนไม่หลับเนี่ย
นอนไม่หลับ
กินเช้าหนึ่งลูก
ค่ะ
เย็น1ลูกก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ขับถ่ายได้ดีด้วยใช่ไหมคะ
แก้ท้องผูกเลย
แก้ท้องผูกนะคะแล้วก็สำหรับที่เรากิน ประมาณนี้เพราะว่าถ้าคนที่รักษาดูแลตัวเองคือไม่ต้องการอ้วน
ไม่หวานมากไม่หวานมาก
ไม่หวานมากค่ะ
ฮะทานกันนะฮะกล้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาปรับพฤติกรรมละกินกันเช้าเย็นเช้าเย็นละ
<laughs> เอาคุณกินบ้าง
ครับ <laughs>